สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีตัวอย่างของตัวปากกานะคะแบรนด์ Cross มาฝากกันนะคะก็บางคนนะคะมีคำถามถามเข้ามานะคะว่าอย่างตัว Cross Click กับ Cross Conventine นะคะตัวด้ามสีเงินเนี่ยลักษณะแล้วคล้ายกันมากเลยนะคะคราวนี้ในคลิปนี้นะคะเราจะรีวิวให้ชมว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะกับตัว Cross Century นะคะโครมเงินนะคะแล้วก็ตัว Cross Click นะคะที่เป็นระบบกดนะคะสีเงินเวลาเราดูกันเนี่ย เห็นไหมคะมันจะคล้ายกันมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นบางคนก็สงสัยว่าแล้ว2รุ่นนี้นะคะแตกต่างกันอย่างไรนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวงานโปรเจกต์ที่ลูกค้านะคะสั่งไว้แล้วก็ทำชื่อ ลูกค้าก็สั่งทั้ง2รุ่นเลยนะคะแล้วก็อันนี้ทำชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมจัดส่ง เดี๋ยวเราลองเปิดตรงนี้ให้ดูนะคะนี่อันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราดูทีละจุดนะคะว่าต่างอะไรกันนะคะตัว2ด้ามนี้นะคะเป็นสีโครมเงินนะคะทั้งคู่นะคะตัวด้ามที่เป็นเงินทั้งแหนบแล้วก็ทั้งตัวด้ามเนี่ยเขาเรียกว่า Cross Century นะคะสำหรับตัว Cross Click นะคะตัวแหนบเนี่ยจะเป็นตัวสีดำแบบนี้ อันนี้ตัวหนังสือนะคะก็จะเป็นตัวรอยเจาะเข้าไปนะคะสำหรับตัว Cross Century สำหรับตัว Cross Click ก็จะเป็นคล้ายๆตัวงานสกรีนนะคะตัวนี้นะคะเป็นสกรีนลงไปเนี่ยเป็นสีออกขาวๆเงินๆนะคะอันนี้คือจุดที่แตกต่างกันแล้วก็จุดถัดมานะคะเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัวระบบกดนะเดี๋ยวเวลาใช้งาน เป็นระบบกดแบบนี้นะคะ Cross Century จะเป็นตัวระบบหมุน หมุนอย่างนี้นะอันนี้การใช้งานนะคะจุดที่2ที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นนะคะไอ้ตรงหัวจุกสีดำด้านบนเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวฟิกนะคะเพราะมันเป็นระบบหมุนสำหรับตัว ด้ามกดนะคะเห็นไหมคะเวลากด จะเป็นแบบนี้ นะคะอันนี้แตกต่างกัน คราวนี้ในส่วนของขนาดตัวด้ามนะคะดูใกล้เคียงกันมากเดี๋ยวเราลองมาวัดความกว้างของตัวด้ามกันนะคะตัว Cross Click นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 8.0 มิลนะคะ สำหรับตัวนี้ Cross Century นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 7.5 มิลก็คือต่างกันแค่ประมาณ 0.05 มิลลิเมตรนะคะสำหรับตัวเส้นผ่าศูนย์กลาง ก็ดูจากภายนอกนี่ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากนะคะในสำหรับตัว Cross คืออีกจุดหนึ่งเนี่ยตัว Cross Click นะคะเห็นไหมคะเขาจะมีชื่อแบรนด์ของเขานะคะติดอยู่ตรงวงแหวนกลางด้ามสำหรับตัว Cross Century เนี่ย มันจะมีในส่วนของตรงด้านบนตัวนี้นะคะทำเป็นสีเดียวกันกับตัวด้ามเลยนะคะโดยไม่ได้ใช้หนังสือเป็นการสกรีนนะคะอันนี้มันจะเป็นตัวการยิงลงไปตรงนี้ก็จะมีเขียนชื่อ Made in USA แล้วก็ 1846 แล้วก็โลโก้ของแบรนด์ของเขา นะคะนี่จุดที่แตกต่างกัน อีกจุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ตรงรอยต่อตรงนี้นะคะ เวลาที่เราหมุนออกมาเนี่ย จะเป็นในส่วนของน้ำหมึกนะคะ 2ตัวนี้นะคะ ตัวระบบกดเนี่ยใช้เป็นน้ำหมึกเจลนะคะ เดี๋ยวเราถอดดูนี่น้ำหมึกเขาจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราดูในส่วนของ Cross Century นะคะ เราหมุนที่เดียวกัน น้ำหมึกเขาจะแถมมาในด้ามเนี่ยเป็นสีดำเหมือนกันนะคะเห็นไหมขนาดแตกต่างกันนะคะ ดูภายนอกเนี่ยเราไม่ทราบเลยนะคะ บางคนว่าเอ๊ะน้ำหมึกมันต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้คือน้ำหมึกของ Cross Century นะคะ จะลักษณะเป็นตัวสลิมแบบนี้ดูเขาเขียนว่า นะคะ ตัวนี้จะมีเขียนชื่อแบรนด์ว่า Cross นะคะ ไซส์ medium รหัส 8513 แล้วก็ตัวน้ำหมึกแถมมาเป็นสีดำตัวนี้นะคะ ในหมึกเนี่ยเขาจะปั๊มมาเป็น Made in China คราวนี้ในส่วนของตัว Cross Click ตัวระบบกด ระบบกดนะคะ ตัวนี้ก็จะเขียนชื่อแบรนด์นะคะ เป็น Cross ใช้เป็นตัว น้ำหมึกของตัวนี้นะคะ เป็นเจลโรโรนะคะ เป็นน้ำหมึกแบบเจล ball pen นะคะ ก็คือตัวด้ามเนี่ยเป็นน้ำหมึกเจล สังเกตเลยเวลาพวกปากกานะคะ ถ้าเกิดเป็นหมึกเจลเขาจะมีจุกปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ไซส์ตัวหมึกเขาเนี่ยค่อนข้างจะดูทรงอ้วนกว่าเวลาที่เราหาซื้อ มันจะมีรหัส number ไว้คือ 8910 ค่ะ ไซส์ 0.7 คราวนี้ไอ้พวกรหัสตรงนี้นะคะ บางทีก็หมายถึงในส่วนของ เราดูที่มันเป็นตัวขนาดของตัวอ้วนๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวหมึกสีดำ น้ำเงินก็มีนะคะ น้ำเงินกับดำก็จะเป็นคนละ part number แต่ขอเป็นดูไซส์ คือ Cross เนี่ยหลักๆแล้วเขาจะมีหมึกอยู่ที่ประมาณ2ไซส์นะคะ ก็เป็นตัวหมึกที่เป็นหมึกเจล แล้วก็เป็นตัวหมึกที่เป็นตัวลูกลื่น ซึ่ง2อันนี้เห็นจากดูรูปนะคะ มันจะใส่ด้วยกันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราซื้อรุ่น Cross Click นะคะ เดี๋ยวดู อย่างตัวด้านบนพวกนี้เห็นไหมคะ สังเกตดูก็ได้คือ ตัว top ข้างบนเนี่ยจะเป็นสีดำเหมือนกัน ถ้าเกิดเป็นตัว Cross Click นะคะ มันจะมีวงแหวนสีขาว ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นนี้มันจะใช้หมึกอ้วนๆแบบนี้นะคะ ไซส์นี้ นะคะ น้ำหมึกของเขา สำหรับตัว Cross Century ที่เป็นตัวรุ่นล่างนะคะ เขาจะใช้เป็น น้ำหมึกที่เป็นตัวทรงผอมแบบนี้ คราวนี้เราก็จะได้หาซื้อได้ถูกต้องแล้วนะคะ อันนี้คือรุ่นของเขาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวด้ามที่เป็นสีดำสีเงินนะคะ ก็ถ้าเกิดเป็นตัว Century ก็ใช้น้ำหมึกไซส์นี้ ถ้าเกิดเป็นตัวเจล ที่เป็น slim แบบกดนะคะ Cross Click นะคะ ก็จะใช้เป็นน้ำหมึกแบบนี้ คราวนี้เราก็จะทราบแล้วนะคะว่า เอ๊ะ เราจะใช้น้ำหมึกอะไร คือเวลาหมึกหมดเนี่ย จะเป็นปัญหาของผู้ใช้งานเลยว่า เอ๊ะ เราจะไปบอกกับร้านค้า หรือว่าเราจะไปซื้อในห้างเนี่ย เราจะบอกเขาว่าเราใช้ Cross อันไหนอ่ะ คือเราก็พูดไม่ถูกเนาะ แล้วเราก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้รู้เลยนะคะ ก็คือถ้าเกิดเป็น Cross Click เนี่ยจะเป็นตัวน้ำหมึกที่เป็นเจลนะคะ ถ้าเกิดเป็น Cross Century ก็จะเป็นหมึกลูกลื่น จุดที่แตกต่างกัน คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาลองน้ำหมึกกันบ้างนะคะ ว่า Cross Century แล้วก็ Cross Click สีของหมึกแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวลองเขียนให้ดู นี่นะคะ เดี๋ยวปิดฝาจุกนิดนึง โอเค เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัว Cross Century ก็คือเป็นตัวด้ามทรงนี้นะคะ จะเป็นตัวหมุนนะคะ สำหรับตัวนี้เพราะเป็นลูกลื่น สำหรับในส่วนของ ตัวข้างล่างนะคะ สีข้างล่างเนี่ย สีจะสดกว่านะคะ ลักษณะการเขียนจะดูเป็นหมึกน้ำกว่า เพราะว่ามันเป็นหมึกเจลนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของ Cross Click ในคลิปนี้เราก็เลยรีวิวกันอย่างละเอียดเลยนะคะ สำหรับใครที่ ดู2รุ่นนี้ไว้นะคะ แล้วก็ไม่ทราบว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เพราะว่าอย่างบางคนไปถามที่ร้านนะคะ บางทีที่ร้านก็อาจจะไม่ทราบก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหลักๆเรารู้แล้ว ถ้าเกิดใครอยากได้ปากกาที่เป็นหมึกเจลนะคะ ใช้ Cross Click ที่เป็นระบบกด ถ้าเกิดใครอยากได้ปากกาที่เป็นหมึกลูกลื่นนะคะ เราก็เลือกที่เป็น Cross Century นะคะ ซึ่งในคลิปนี้เราเอามาให้ชมเป็นตัวด้ามสีเงินนะคะ ทั้งคู่ แต่ในจริงๆแล้วเนี่ย สำหรับตัว Cross Century นะคะ มีทั้งเงิน เงินเงาแหนบสีทอง สีดำนะคะ ดำด้าน ดำเงา รวมไปจนถึงทอง 10K ทอง 18K แล้วก็ทอง 24K นะคะ อันนี้เราก็ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับ Cross แล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ธิดาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สำหรับใครนะคะ ที่ชอบแบรนด์ปากกา Cross นะคะ ก็สามารถเข้าไปชมรุ่นอื่นๆได้ที่ YouTube ช่อง penbrandname แล้วกดเลือกในหมวดของ Playlist นะคะ ก็จะมีชื่อแบรนด์ปากกาต่างๆ ก็ในหนึ่งในนั้นจะมีแบรนด์ Cross นะคะ ลองเลือกรับชมกันได้นะคะ เพื่อว่าเราจะได้รู้อย่างละเอียดก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อปากกาสักหนึ่งด้ามนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ